สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่0840659180นะคะหรือจะหาของขวัญนะคะพี่ใกล้ถึงปีใหม่นะคะพี่ขา เป็นของขวัญของฝากได้นะคะพี่ขาสนใจพระเครื่องยังไงติดต่อมาได้นะคะพี่ที่ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะมาจากพี่จ๋าเป็นรายการแรกนะคะพี่รายการแรกที่หนูไม่ทราบว่าลูกอะไรกับพี่ขาได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะมีลงทองนะ ด้านบนจะถักเชือกจ้ะพี่นะคะลูกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่นะคะแม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะไม่ทราบว่าลูกอะไรนะคะพี่นะตามภาพนะคะ500บาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นปิดตา3เกลือค่ะพี่ขานะคะในองค์เลยจะมี3องค์ติดกันอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นก้อนติดกันมาอย่างนี้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จะพี่จ๋ารายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะเปิดแบ่งปันนะคะพี่ขาอันไหนที่แม่ค้าได้มาถูกเหมามาถูกแม่ค้าก็จะแบ่งปันให้ถูกๆนะจ๊ะพี่ส่วนอันไหนที่แพงนะคะพี่ขารบกวนนะคะพี่คุณลูกค้าทั้งหลายนะคะพี่ขาโปรดเข้าใจแม่ค้านะคะพี่พระแต่ละองค์แต่ละอย่างนะคะพี่ EP นะคะพี่ราคาต้นทุนไม่เท่ากันนะคะพี่ขาโปรดเข้าใจนิดนึงนะจ๊ะพี่นะคะรายการนี้จะพี่จ๋าเป็นปิดตา3เกลือจะพี่จ๋า500บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเป็นทรงเป็นพระน้ำปกนะคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ไม่แน่ใจไปเป็นเนื้อดินหรือเปล่านะคะพี่นะคะถ้าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยนะคะพี่ขารายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะเป็นพระน้ำปกนะจ๊ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะพี่นะคะรายการนี้500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าจะเป็นหลวงพ่อกลวยจะพี่จ๋านะคะเป็นสีวลีจะพี่600บาทจ้ะนะคะด้านหลังก็จะเขียนว่ากลวยนะคะพี่ขานะคะเป็นพลาสติกนะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ค่ะพี่เป็นอันนี้เป็นเบี้ยแก้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะพี่นะคะ มีห่วงหัวท้ายจ้ะพี่นะคะอันนี้700บาทจ้ะพี่แต่ทรงคล้ายๆเบี้ยแก้นะคะพี่ เขย่ามีกิ่งนะ เขย่าจะมีกิ่งค่ะพี่แล้วก็จะมีห่วง2ห่วงจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะไม่ทราบเบี้ยแก้ที่ไหนนะคะพี่ได้มาสภาพนี้700บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นสร้อยค่ะพี่ขาเป็นสร้อยพร้อมตะกรุดนะเป็นสร้อยพร้อมตะกรุดเป็นหลวงพ่อไดเออน่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นะคะอ๋อใช่ค่ะพี่หลวงปู่เอี่ยมตรงตะกรุดนะคะพี่ทุกดอกจะเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมนะทุกดอกจะเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมจะมีขั้นตุ้มจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่ถามว่ายาวไหมยาวนะคะพี่นะคะถ้าหัวไม่ใหญ่ก็สวมคอได้ถ้าหัวใหญ่ก็ลำบากนิดนึงจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมจ้ะ เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่800บาทจ้ะพี่นะคะ800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์ได้นะคะพี่0840659180จ้ะพี่จ๋ารูปเหมือนแกะเป็นรูปเหมือนพ่อกลวยนะคะพี่รายการนี้700บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรจ้ะพี่นะคะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นเป็นเบี้ยเป็นขุนแผนจ้ะพี่ขอโทษจ้ะ ขุนแผนด้านหลังจะเป็นแผ่นทองกับพี่500บาทจ้ะพี่องค์จิ๋วนะก็ไม่ได้จิ๋วมากค่ะพี่ขาประมาณนิ้วโป้งนิ้วชี้ ประมาณนิ้วชี้จ้ะพี่นะคะ 500 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จ้ะพี่นะคะ หลวงปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะด้านหน้าจะเป็นแผ่นนะแล้วจะมีตัวองค์ท่านแล้วจะมีตาปั๊มจะมีอักขระรอยจานชัดเจนจ้ะพี่ส่วนด้านหลังก็จะเป็น2องค์นะจะมี2องค์จ้ะพี่จ๋าแล้วจะมี ลูกอมจีวรตะกรุดจ้ะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะเนี่ยค่ะเปิดแบ่งปันนะคะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ ขุนแผนจะพี่ปู่ทิมนะคะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเป็นกล่องกำมะหยี่นะคะพี่เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขานะคะพศ2597จะพี่เป็นกล่องกำมะหยี่เปิดมาด้านในก็จะมีพระทั้งหมด4องค์4พิมพ์จ้ะพี่จ๋าอันนี้คือองค์ที่1คือพิมพ์ใหญ่จ้ะพี่ส่วนองค์ที่2คือพิมพ์ไหลจุดจ้ะพี่ส่วนองค์ที่3คือพิมพ์ฉลุจ้ะส่วนองค์ที่4คือพิมพ์พระรอดจ้ะพี่นะคะพี่จะปิดองค์ไหนก็ได้นะคะพี่เดี๋ยวให้ดูแต่ละองค์นะคะพี่นะคะหนูก็ไม่อยากดึงกลัวจะหลุดหรือว่าเป็นแบบ ตำหนิอะไรจ้ะพี่นะคะแต่กลัวลูกค้าบางคนก็ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์นะคะพี่นะ add ไลน์ไม่ได้จ้ะพี่นะคะ ได้แต่ดูค่ะพี่ขานะคะอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นเนื้อว่านหมดเลยนะคะพี่ทั้ง4องค์4พิมพ์นะนี่คือองค์ที่1จ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าอันนี้คือพิมพ์ใหญ่จ้ะพี่องค์ที่1นะ พิมพ์ใหญ่ ส่วนองค์ที่2จ้ะพี่จ๋าองค์ที่2แป๊บนึงหนูลุ้นมากเลยจ้ะพี่อยากเป็นไหลจุดจ้ะพี่ เป็นไหลจุดนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่จ๋าในกล่องนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทจ้ะพี่อันนี้คืออะไรเอ่ยฉลูดจ้ะพี่ฉลูดค่ะพี่นะคะ นะคะพี่ดูคราบความเก่าขององค์พระนะคะพี่นะคะ พี่ดูคราบความเก่าขององค์พระนะคะพี่ด้านหลังอ่ะเหมือนมีเม็ดอะไรค่ะแวบๆเนี่ยค่ะพี่ อันนี้ได้มาแบบนี้จ้ะพี่ค่ะเป็นพิมพ์ฉลูดจ้าส่วนองค์ที่4จ้ะพี่พิมพ์พระรอดนะเดี๋ยวดูก่อนดันขึ้นได้ไหม แม่ค้าก็เสี่ยงมากเลยจ้ะพี่นะคะกลัวพระจะ มีรอยค่ะพี่นะคะ นี่จ้ะพี่พิมพ์พระรอดจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะจ๊ะพี่สภาพเก่าๆนี่ค่ะพี่เห็นไหมเป็นเหมือนเม็ดอะไรเม็ดแร่ไหมคะพี่ทุกองค์จะมีหมดด้านหลังค่ะพี่ทุกองค์จะเหมือนกันหมดด้านหลังนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่ในกล่องนี้นะคะพี่พระมี4องค์4พิมพ์นะแม่ค้าให้ในราคา 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์นะคะพี่นะคะโอเคนะคะพี่อันนี้จะเป็นข้อมือหลวงปู่ศุขจะพร้อมตะกรุดนะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นข้อมือพร้อมตะกรุดหลวงปู่ศุขดอกเล็กๆจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะรายการนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดของหลวงพ่อคงนะคะพี่ของหลวงพ่อคงนะคะพี่700 บาทจ้ะพี่มีห่วงนะมีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อคงจ้ะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่นะคะ รายการนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อคงจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อทองสุขจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อทองสุขจ้ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นคุ้มข้างค่ะพี่เหมือนคล้ายๆซ่องหมูป่าจ้ะพี่นะคะอันนี้600 บาทจ้ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของช่องหมูป่านะคะพี่แล้วก็มาแบบเป็นคุ้มข้างตะกรุดคุ้มข้างอันนี้หนูก็อธิบายไม่ถูกนะเขาอธิบายมาแต่หนูก็จับใจความไม่ได้ค่ะพี่หนูก็พอจับใจความได้นิดหน่อยจ้ะพี่นะคะ รายการนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะมาจ้ะพี่ดูองค์เล็กกันต่อนะคะพี่จ๋าองค์เล็กๆนะจ๊ะพี่นะคะ องค์เล็กๆแป๊บหนึ่งจ้ะพี่จ๋า องค์เล็กๆจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะพี่นะคะ รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะเริ่มก่อพลาสติกนะคะพี่รับประกันน้ำไม่เข้านะคะพี่700 บาทจ้า คุณแผนขี่ไก่จ้ะพี่ไอ้ขี่นกขี่ไก่แป๊บนึง ขี่ไก่600 บาทจ้ะ มองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะว่าพลาสติกหม่นๆนะคะพี่นะคะ แต่มวลสารนี่สุดยอดเลยจ้ะพี่นะคะ add ไลน์ได้ค่ะพี่ภาพไม่ชัด706ขอโทษจ้ะ600 บาทจ้ะ องค์นี้ปู่โต๊ะจ้ะพี่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่นะคะทรงใบโพนะคะพี่นะคะเนื้อเป็นกระไหลทองนะคะ600 บาทจ้ะ พ่อทวดจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่นะคะเลื่อมเป็นพิมพ์2หน้านะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ สมเด็จจ้ะพี่ถักลวดจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ถักลวดเก่าๆนะคะพี่ตามสภาพนะคะ600 บาทจ้ะพี่จ๋าได้มาคู่กันอีกแล้ววัดเกตจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือองค์ที่1จ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะนี่คือองค์ที่1 500 บาทจ้ะพี่องค์ที่2เช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ พ่อไปจ้ะพี่700 บาทจ้ะนะคะ พ่อไปนี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปจ้ะ อันนี้จ้ะพี่ตามสภาพนะคะขอคุณที่รับได้นะคะพี่นะคะแหว่งไปนิดนึงจ้ะพี่นะคะ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ขอคนที่รับได้นะคะพี่อันนี้เนื้อไหมคะได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ เจ้าสัวจ้ะพี่ตามสภาพเช่นกันจ้ะพี่อันนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่500 บาทจ้ะ หลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทจ้า อันนี้พระไม่รู้ที่นะคะพี่นะคะน่าจะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ด้านหลังมียันนะคะพี่นะคะ เพราะว่าเบาหวิงเนี่ยนะคะพี่500 บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่ปิดตานะอันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่นะคะน่าจะเป็นปิดตาปู่ยิ้มวัดหนองบัวมั้งคะพี่เป็นเนื้อโลหะนะ500 บาทจ้ะ อันนี้ใช่ระฆังหลังคอหรือเปล่าแม่ค้าไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ อันนี้ก็500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ เหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะพี่นะคะ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะพี่นะคะ เป็นเหรียญเก่าไม่รู้ที่นะคะพี่500 บาทจ้ะ เหรียญจอบองค์เล็กจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่500 บาทจ้ะ อันนี้ไม่รู้ที่เลยค่ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อมั้งคะพี่หรือว่าอะไรเอ่ยนะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่500 บาทจ้าพระกิ่งจ้ะพี่พระกิ่งเก่าจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะใต้ฐานนะคะพี่นะคะ ใต้ฐานเหมือนมีรอยจานนะคะคุณลูกค้านะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่500 บาทจ้าอันนี้จ้ะพี่เป็นนกนะ เขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่เนี่ยจำไม่ได้จ้ะพี่นะมียันจ้ะพี่นะคะ มียันนะคะพี่จำไม่ได้นะคะพี่นะเป็นนกจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อเงินจ้ะพี่เริ่มกรอบเงินจ้ะพี่ 1,200 บาทจ้ะ นะคะพี่อันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่นะคะ อยู่ในกรอบเงินนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทรูปหล่อพ่อเงินเริ่มกรอบเงินจ้ะขุนแผนฝังตะกรุดจ้ะพี่500 บาทจ้ะทั้งหน้าทั้งหลังนะด้านหลังจะฝังเป็นดอกยาวนะคะพี่ส่วนด้านหน้าก็จะฝังเป็นกลมๆอย่างนี้จ้ะพี่500 บาทจ้ะ หนุมานปุทิมจ้ะพี่ตามสภาพจ้ะพี่นะคะ เก่ามากสวยมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ หนูขอไว้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาของตะกรุดทองคำจ้ะพี่600 บาทจ้ะ นะคะ ตามสภาพไปนะคะพี่นะคะ600 บาทจ้ะพระกิ่งเก่าจ้ะพี่ไม่ทราบที่ นะคะไม่มีกิ่งเขย่าแล้วไม่ดังจ้ะพี่มีรอยจานนะ600 บาทจ้ะเป็นเนื้อเมกะพัดนะจ๊ะพี่เป็นเนื้อเมกะพัดนะกิ่งเก่าไม่รู้ที่600 บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อชั้นฉุยจ้ะพี่จ๋าเนื้อออก ไม่ใช่เรียกว่านะ เป็นทองทองจ้ะพี่นะคะ ลงรักนะคะพี่ลงรักทองจ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทจ้ะพี่หลวงพ่อคงค่ะพี่วัดบางกะพร้อมนะรายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อคงวัดบางกะพร้อมจ้ะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะพี่ค่ะถ้าแม่ค้าไปไวยังไงนะคะพี่ขาภาพเบอร์ภาพไม่ชัดตามไม่ทันพี่ไลน์นะคะพี่0840659180จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะคะพี่ขาทางร้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะ0840659180จ้ะนะคะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ด้านหลังเขียนว่าปูทองนะคะพี่นะคะรายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆจ้ะพี่ขานะคะพี่ดูคราบความเก่านะคะคุณลูกค้าจากรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ อันนี้เหมือนตอกเลขไหม9793จ้ะพี่นะคะ เหมือนเลข93 97นะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักค่ะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะพี่หรือว่า add ไลน์มาจ้ะพี่จ๋า0840659180จ้ะฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักของช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องไว้นะคะพี่ขาเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะพี่ขาว่าคลิปลงช่วงไหนคลิปจะลงช่วงเช้า6 โมงค่ะพี่แล้วก็อีก ตอนเย็นก็ประมาณ4 โมงครึ่งหรือ4 โมงนะคะพี่ขากดถูกใจกดติดตามด้วยนะคะพี่สวัสดีจ้า